โดยเมื่อวานนี้ทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติ ท่านก็ได้มีการประชุมนะคะ
ท่านโสพลสารัมนะครับคุณผู้ฟัง
ค่ะ ทางด้านของนายโสพลสารัมรองนายกรัฐมนตรีเรียกว่าท่านในฐานะนะคะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติ ตัวอักษรย่อนะคะชคชพ.เมื่อวานนี้ค่ะท่านก็พูดถึงสถานการณ์น้ำท่วมนะคะว่าในขณะนี้สิ่งแรกที่ต้องแจ้งเตือนประชาชนก็คือสถานการณ์น้ำในปัจจุบันค่ะที่มีปริมาณฝนตกลงมาเนี่ยเกินกว่าที่พยากรณ์จึงทำให้2เขื่อนหลักค่ะที่รับน้ำอยู่ณขณะนี้คือเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์ค่ะต้องบริหารจัดการน้ำเมื่อฝนมีปริมาณมากกว่าที่เกินกว่าการพยากรณ์เอาไว้ล่วงหน้าเพื่อที่จะรองรับสถานการณ์นะคะส่วนกรณีหางของพายุแมตโมค่ะที่คาดว่าจะส่งผลต่อประเทศไทยในช่วง 1-2 วันนี้ตอนนี้ได้เตรียมการบริหารจัดการกักน้ำใน3เขื่อนหลักก็คือเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนภูมิพลเขื่อนเจ้าพระยาและมั่นใจค่ะว่าจะไม่เกิดน้ำท่วมเหมือนปี 2554 เพราะว่าได้มีการเตรียมการเอาไว้แล้วนะคะยกเว้นทางด้านของภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นในขณะนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนค่ะแต่น้ำเนี่ยรอการระบายอาจมีบ้างทั้งนี้ค่ะรัฐบาลให้ความสำคัญกับเรื่องการแจ้งเตือนอย่างรวดเร็วแม้จะเกิดน้ำท่วมแต่ประชาชนนี้ตอนนี้นะคะรับรู้ได้เร็วค่ะนอกจากนี้ค่ะทางด้านของนายโสพลสารัมรองนายกรัฐมนตรีนะคะท่านก็ยังกล่าวถึงส่วนหลายจังหวัดค่ะที่เกิดน้ำท่วมในขณะนี้เราจะดูเรื่องการให้ความช่วยเหลือโดยหลักสำคัญของรัฐบาลชุดนี้ตามที่นายกรัฐมนตรีระบุว่าต้องเร่งแก้ไขปัญหาและอุปสรรคที่ขัดต่อระเบียบบางเรื่องอย่างเช่นในพื้นที่ภาคอีสานค่ะที่น้ำท่วมข้าวแต่กรณีจะเข้าหลักเกณฑ์การชดเชยนั้นตามระเบียบก็คือต้องเสียหายโดยสิ้นเชิงจึงยากนะคะจึงทำให้ยากต่อกรณีที่จังหวัดเนี่ยจะประกาศเป็นเขตภัยพิบัติโดยเรื่องนี้ค่ะทางคชพ.นะคะคือศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติเนี่ยนะคะอาจจะมีการประชุมค่ะในวันที่ 8 ตุลาคมก็คือพรุ่งนี้ที่จะนำเสนอเรื่องนี้เข้าที่ประชุมจะพิจารณาต่อไปด้วยค่ะ
ครับ